ดาเนียล โอลโม่กลายเป็นขาประจำของห้องผู้ป่วยของบาร์เซโลนาหลังการบาดเจ็บบ่อยครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาจากแอร์เบไลป์ซิก มาก้ารายงานประวัติการบาดเจ็บของดาเนียล โอลโม่จนมีการตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดบาร์เซโลนาถึงมองข้ามปัญหาดังกล่าว จนยอมจ่ายเงิน หกสิบ ล้านยูโร ดึงมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีมาจากแอร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ จากรายงานระบุว่านับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอลโม่บาดเจ็บรวมกัน สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อ ส่งผลให้ต้องพักรักษาตัวรวมกันถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัน เขาจึงพลาดการลงเล่น แปดสิบห้า จากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง เกม ตลอดช่วง สี่ ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมา นั่นหมายความว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีพลาดลงสนามถึง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเกมทั้งหมดกับสโมสรและทีมชาติ โอลโม่ยังพลาดการลงเล่นซีซั่นแรกกับบาร์เซโลนาถึง สิบเจ็ด เกม ซึ่งเป็นการลงเล่นน้อยสุดในช่วงหนึ่งฤดูกาลรอบ ห้า ปีหลังสุดของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ล่าสุดโอลโม่ยังบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องซ้ายระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมชาติสเปน ส่งผลให้เขาต้องพักฟื้นฟูร่างกายประมาณ หนึ่ง เดือน แม้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ตั้งเป้าหัวสนามในเกมเอลกลาซิโกกับเรอัลมาดริดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ก็ตาม แต่มีแนวโน้มสูงที่เขาจะพลาดการลงเล่นเกมดังกล่าว หากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องบอลทันข่าวเราด้วยนะครับ